คือจะบอกว่าวีคเนี้ยเอ๋ยอะพลาดมาก เพราะว่าเหมือนเพลงช้าเรารู้ว่าเราแบบร้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เต้นเนี่ยเหมือนว่าเราก็ครั้งที่แล้วเราก็เต้นได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยซ้อมน้อย แต่ว่าด้วยการที่เราซ้อมน้อยด้วยแล้วพอวันหลังๆเนี่ยมันเริ่มกดดัน ไอ้ความกดดันที่แบบเรากดดันแล้วก็เครียดมาก เพราะว่าเหมือนวีคที่ผ่านมาทั้งหมดอะเราทำได้ดี แล้วเหมือนว่ากรรมการก็คาดหวังกับเราไว้สูงมาก มันทำให้เอ๋ยรู้สึกกดดันเลยต้องแบบเหมือนในใจต้องคิดว่าเฮ้ยต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือเพลงที่เอ๋ยเลือกเนี่ยก็เป็นเพลงที่ร้องยาก และเต้นเนี่ยก็เต้นแบบเต้นก็เต้นยากอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยแบบถนัดเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพอไปร้องนี่แบบโอ้โหอย่างเฟลอะ
ไม่เคยมีเวลาสักวินาทีที่จะชินกับการไม่มีเธอข้างกันแม้มันจะนานเท่าไหร่ยังติดอยู่ในความทรงจำที่ไม่มีทางกลับไปเป็นอย่างเดิมกี่ครั้งไม่มีวันแม้พยายามเท่าไหร่อยู่กับเธอทุกคงไม่รู้ทุกวันฉันสู้กับความเหงาใจแต่สิ่งที่ฉันไม่รู้ก็คือจะจบเมื่อไรที่ยังเต้นนั้นมันไม่ใช่หัวใจเป็นแค่ก้อนอะไรที่เธอนั้นไม่เลี้ยวแลจะอยู่ได้ไหมเธอก็คงไม่แค่ทำได้แค่ยินดีที่ตื่นไม่ยัง
ตอนนั้นเนี่ยแบบเกือบร้องไห้แล้ว <laughs> เพราะว่ากลัวมากกลัวโดนว่ามากเพราะว่ากรรมการก็ให้ความคาดหวังกับเราไว้สูง เราก็กดดันตัวเอง พอเรากดดันมากๆ พอไปทำก็ทำออกมาไม่ได้แบบไม่ได้ดีเท่าที่เราอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ
มันมีบางช่วงที่ดูเหมือนทรมานไปนิดนึงต้องหัดร้องเพลงที่มันทรมานให้ดูสบายด้วยการไม่ทำหน้าทำตาหรือว่าไม่ทำให้มันดูพยายามเกินไป ซึ่งถ้าไม่ acting ว่ามันทรมานเพลงนี้จะเพราะมาก
แล้วก็เต้นก็แบบก็เต้นแบบว่าเต้นก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าใส่ส้นสูงแล้วแบบพื้นลื่นพอพื้นลื่นมันก็เต้นใส่ได้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ย
เวลากระวนกระวายตอนที่ใครๆก็ไม่ต้องการมันดูจะทรม มันมีอาการและใจจะสั่นเวลาที่ไม่มีใครมองไปทางใดมันดูตันตาแค่มีสักเพลงแค่เพลงมันให้ร้องฉันก็โอเค เหงาสนิทและเหงาเหงาเหมือนกันใช่ปะเขาทิ้งเธอสินะใช่หรือเปล่า เหงาตลอดเลยล่ะ ละ ละละงั้นก็แจมกันนะชอบหรือเปล่า พอเพลงดังๆใจมันก็ตืดตืดตืด แค่เพลงมันแค่นั้นก็ถูกใจ โอเคโอเคแล้วเธอจะรออะไร Alright alright ก็ฉันแค่อยากชวน มา featuring กัน baby
เรื่องเต้นเนี่ยครูแหม่มก็บอกว่าครูแหม่มชอบแต่ว่าครูซิมเนี่ยยังไม่ชอบเพราะว่าครูซิมบอกว่ามันแบบมันดูเกะกะมือไม้มันยังแบบ ไม่ดูเป็นท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าพัฒนาได้ไหมทุกอย่างพัฒนาได้ค่ะจริงๆเนี่ยพอแสดงทุกอย่างจบเราหวังละ60-40 60คือได้40คือไม่ได้เพราะว่าแบบมีคนสวยคนเก่งเยอะมากตอนนั้นค่ะมันแข่งขันกันสูง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแบบเราจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เอ๋ยเสียใจที่ทำไมเอ๋ยต้องมานั่งกดดันตัวเองทำไมต้องมานั่งเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือความกดดันทั้งหมดมันทำให้แบบเราเครียดคนรอบข้างก็เครียดแม่ก็เครียดอะไรอย่างเงี้ยเพราะแม่ก็เห็นเรากดดันเรามานั่งเครียดแบบทั้งอาทิตย์นั้นเนี่ยเอ๋ยแบบ ไม่ค่อยพูดแบบพยายามหมกมุ่นกับสิ่งที่เอ๋ยจะต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบว่ารู้สึกเสียดายตรงนี้มากกว่าเสียใจตรงนี้มากกว่าว่าแบบเอ้ยเราไม่น่ากดดันตัวเองขนาดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะแบบปล่อยให้มันสบายๆดีกว่าค่ะ
น้องเอ๋ย 43 น้องแบม 42 แบมเอ๋ย โชว์ขอแสดงความยินดีด้วยทั้งสองคนพร้อมที่จะเข้าสู่รอบต่อไปของโชว์ครับ
คือจะบอกว่าเอ๋ยก็ดีใจแต่พอดีว่าแบบเหมือนเพื่อนพี่ที่สนิทกันของเอ๋ยอะค่ะพี่หลินหลินเขาไม่ได้เข้าด้วยคือวินาทีนั้นอะเราอยากจะดีใจแต่แบบพอเราหันไปมองพี่หลินมันก็เลยดีใจไม่ค่อยออกได้เต็มที่พอเจอหน้าคุณแม่อะไรเงี้ยก็เฮ้ยแม่เข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้เข้าแล้วพอเข้ามาถึง24เราก็แบบไม่ได้อะไรมากแล้วไม่ได้แบบว่ากังวลอะไรมากขนาดนั้นเพราะว่าเราก็แบบโอ้ยเข้ามาได้ถึงขนาดนี้มันถือว่าเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดจากคนเป็นพันๆ และเข้ามาเป็นแบบ 24 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจมาก <laughs> ก็หลังจากวันที่มาสัมภาษณ์แล้วก็กลับบ้านไปคิดมาก คือตอนนั้นเนี่ยเหมือนว่าคิดในใจว่าที่เขาเรียกไปสัมภาษณ์เนี่ยหรือว่าเขาจะดูลุคของเรา อะไรอย่างเงี้ย คือแล้วเอ๋ยแบบเอ๋ยก็ไม่ได้มั่นใจในเรื่องแบบลุคตัวเองอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ก็เลยแบบว่าคิดแล้วเฮ้ยจะได้ไหมเนี่ย จนพอมาถึงแบบใกล้ๆวันประกาศไม่หวังละช่างมัน ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นอะไร ค่ะ มาแบบไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เผื่อใจเอาไว้เหมือนกันจากที่บ้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใจเย็นๆนะคะ อ่ะ ให้เวลาในการสั่นในการเตรียมตัวฟังคำตอบด้วยการฟังผลประเมินการทำงานของเอ๋ยในช่วงออดิชั่นที่ผ่านมาก่อนนะคะ ส่วนที่อ่อน คำว่าอ่อนในที่นี้ไม่ได้อ่อนมาก แต่ว่าอาจจะต้องพัฒนาเยอะหน่อย ก็น่าจะเป็นเรื่องของกำลังในการร้องเพลงนะคะ คือเสียงเพราะทุกอย่างดี แต่ร้องเพลงแล้วไม่แข็งแรง เบาบาง เหมือนสายลม
ค่ะ
พี่ก็ต้องการความหนักแน่นจากการร้องเพลงของเอ๋ยมากขึ้น บุคลิกภาพก็เห็นว่าบางทีก็ร่าเริง บางทีก็เครียด เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามันไม่มีอะไรต้องเครียดหรอก การทำงานในวงการมันเป็นเรื่องสนุกนะคะ ก็ถ้าคลายความเครียดลง เอ๋ยก็จะเป็นคนสดใสน่ารักมากยิ่งขึ้น นอกนั้นการเต้น การ เป็นพิธีกร แล้วก็การแสดงบทบาทเนี่ยออกมาในเกณฑ์ที่ดีมากทีเดียว ก็เรียกได้ว่าภาพรวมทั้งหมดเอ๋ยน่าสนใจนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าย CHO MUSIC เลือกน้องเอ๋ยเป็นศิลปินคนใหม่ของเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
เขาก็เลือกเราให้เป็นหนึ่งในศิลปินของ CHO MUSIC ถึงตอนนั้นก็แบบ เฮ้ยดีใจอะอย่างเงี้ยร้องไห้เลยแบบขอบคุณรู้สึกขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบให้โอกาสเอ๋ยได้แบบว่าได้เป็นศิลปินได้ทำตามความฝันจริงๆน้ำตาไหล <laughs> ร้องไห้เดินออกมานี่แบบคือก็ยังสั่นอยู่อะค่ะแล้วก็เจอคุณแม่ยืนรออยู่ข้างหน้าเลยเพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงคนสุดท้ายก็รู้เลยว่าคุณแม่ก็ลุ้นเหมือนกันเพราะคุณแม่แบบยืนแบบไม่นั่งเลยยืนลุ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยโอ้เจอหน้าแม่ก็ร้องไห้แบบคือมันดีใจอะค่ะมันดีใจที่แบบ จากที่แบบเราสู้มาตลอด เราแบบโดนอะไรหลายๆอย่างโดนดูถูกบ้างโดนนู่นนี่นั่นบ้างอะค่ะจากแบบเมื่อก่อนที่แบบเราแพ้มาตลอดแต่พอมาวันเนี้ยเราสามารถที่จะแบบ สู้ความตื่นเต้นสู้ทุกๆอย่างที่เป็นตัวเราได้แบบทลายกำแพงมันออกไปได้แล้วเราก็ได้มาเป็นศิลปินเนี้ยมันรู้สึกแบบ รู้สึกดีใจมากๆค่ะภูมิใจตัวเองมากๆ
มันดีใจไม่ออกอ่ะมันช็อกไปแล้วมันเหมือนแบบเหมือนมันโดนกดลงไปสุดๆแล้วค่ะแล้วแบบพอเรารู้ว่าเราได้มันก็เหมือนแบบเหมือนมันจมดินไปแล้วมันกระโดดขึ้นมาไม่ทัน <laughs> น้ำตาแตกเลยคือตอนแรกตั้งใจไว้ว่าแบบห้ามร้องไห้เด็ดขาดไม่อยากดราม่า
ก็ โดนตำหนิว่าทักษะการเต้นการร้องนี่ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ความหวังของผมเหลือประมาณ 30% เพราะว่าคนข้างๆผมก็เต้นเก่ง อีกคนนึงนี่ก็ร้องเก่ง แล้วก็พูดภาษาแรปอะไรอย่างนี้เขาได้ วันที่ผมผ่านเป็นศิลปินเนี่ย เป็นวันเกิดของคุณพ่อด้วย พ่อก็เลย ดีใจมากเหมือนประมาณแบบว่าเนี่ยคือของขวัญของคุณพ่อ